สวัสดีครับวันนี้ร้านอเนกโซลาเซลล์นะครับมาติดชุด ปั๊มน้ำสองนิ้วที่อำเภอเอราวัณนะครับผม ชุดนี้ลูกค้านะครับ ทำโครงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมติดตั้ง สามแผงครับปั๊มหนึ่งแรงท่อสองนิ้วผมพาไปดูน้ำครับ เป็นสูบใส่ไร่อ้อยนะครับส่วนนี้ น้ำดีครับ หย่อนไปที่ ประมาณสิบเมตรครับ สองนิ้วสบายเลยนะครับผม นี่ครับ น้ำก็จะประมาณนี้นะครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่นะครับ น้ำครับผมน้ำแรงมากนะครับหย่อนแค่สิบเมตรเอง เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ